สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index ยี่สิบสาม จากเมื่อวานนี้ สามสิบสี่ กับบรรยากาศที่ห้ามเปิดดูพอร์ต ถ้าใจไม่แข็งพอ นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาตอนประกาศ ตัวเลข Nonfarm เนี่ย ตัวเลข unemployment อัตราการว่างงานสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้ว สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นขาขึ้น ส่งผลให้ทางนักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan เนี่ยเขามองว่า โอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี สองพันยี่สิบห้า จากเดิมคาดการณ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ขอเลื่อนเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้น สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีลุงเจริญกล่าวสุนทรพจน์ ในการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ย มีคนถามว่าในเรื่องของ ภาษีลุงทรัมป์เนี่ยลุงคิดยังไง ลุงเจริญบอก เราทำอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ได้ วางแผนออกนโยบายอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งเราเห็นความชัดเจนว่าการกำหนดภาษีมันมีการใช้จริง ใช้นานเท่าไหร่ ประเทศไหนต่อรองได้ ถ้าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นแบบชัดเจนเนี่ย เราไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย นะครับ ทีนี้ ช่วงเช้าที่ผ่านมาตื่นมาเนี่ย เราเห็นข่าวหลายประเทศยอมจำนน ญี่ปุ่นยอมจำนน อินเดียยอมจำนน เวียดนามยอมจำนนกับทุก condition ที่สหรัฐอเมริกาต้องการ เพื่อไม่ขึ้นภาษี reciprocal วันที่ เก้า เมษายน นะ ตรงนี้ควรจะเป็นข่าวดีกว่า ห้าสิบ ประเทศยอมจำนน ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น ตลาดฟิวเจอร์สหรัฐอเมริกาขณะที่ผมอ่านข่าวอยู่เนี่ย แดงทั้งกระดาน ตลาดหุ้นเอเชีย ตลาดไต้หวันมี circuit breaker ตลาดญี่ปุ่นมี circuit breaker circuit breaker คือการยุติการซื้อขายชั่วคราว ให้ระบบหยุดทุกอย่าง ให้นักลงทุน พักดื่มน้ำปัสสาวะตั้งสติ นะครับ ตลาดหุ้นจีนเปิดมาร่วงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ ทางนักวิเคราะห์ เจ พี Morgan เขาออกมาบอกว่า อาจจะถึงเวลาแล้วที่เฟดจะต้อง ลดดอกเบี้ยแบบฉุกเฉิน นะ ทาง คุณบิลแอคแมน นักลงทุนและเศรษฐีชื่อดังทั้งฝั่งหุ้นและฝั่งคริปโตเนี่ย แกออกมาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ จะต้องยุติการขึ้นภาษีชั่วคราว แกใช้คำว่า โดนัลด์ทรัมป์ต้องหยุดยิงก่อนจะมีคนบาดเจ็บมากกว่านี้ นะครับ แล้วตอนนี้ แม้กระทั่งคนที่เป็นฝั่ง Republican คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการช่วยลุงทรัมป์หาเสียงหลายต่อหลายคน ค่อนข้างระคายตัว เพราะอะไร หุ้นตก เศรษฐีจนลง นะ ป๋าอีลอน มัสก์ล่าสุดออกมาบอกว่าอะไร สหรัฐอเมริกาไม่ควรขึ้นภาษีกับสหภาพยุโรป นักข่าวเอาคำพูดอีลอน มัสก์ไปถามลุงทรัมป์ลุงทรัมป์บอกว่าผมไม่เห็นด้วย สหภาพยุโรปไม่ยอมซื้อของจากอเมริกา ไม่ยอมซื้อรถอเมริกัน ในขณะที่คนอเมริกันซื้อเบนซ์ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซื้อ Volkswagen ตรงนี้ไม่แฟร์ นะครับ ตรงนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง ตอนผมอยู่อเมริกาตอน สมัยเรียนเนี่ยช่วงซัมเมอร์ผมเคยทำงานร้านอะไหล่แอร์รถสามเดือน นะขายแอร์ที่แบบ แอร์มือสองเอามา rebuild เอามาใส่น้ำมันใหม่ถอดประกอบใส่ O-ring แล้วก็ขายให้กับอู่ ทุกวันที่ผมรับโทรศัพท์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถเมกันไม่ต้องบอกยี่ห้อเลยแค่บอกรุ่นรู้กัน นะครับ นานทีจะมีคนถามว่าเอ้ยมีแอร์โตต้าไหม นะพอถามมีแอร์โตต้ามีแอร์ฮอนด้าไหม ช่างต้องมารับสายช่างต้องถามว่า เอ็งแน่ใจว่า คอมเอ็งเสียคอมแอร์เสียอาจจะเป็น evaporator หรือเปล่าตัว คอยร้อนหรือคอยเย็นหรือเปล่า นะ ฝั่งนู้นบอกรถชน เราก็เลยบอกอ๋อโอเค make sense เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นรถเมกันนะนี่หรือเปล่าที่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ยุโรปเนี่ยไม่กล้าใช้รถเมกันไม่กล้าซื้อรถเมกันเหมือนที่เมกันซื้อรถยุโรปนะครับ ทีนี้ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยเพื่อน คือ โฟร์โอวันเค นะ โฟร์โอวันเค คือกองทุนเกษียณเงินเกษียณของคนอเมริกันคนทั่วไปคน รากหญ้าชนชั้นกลางเนี่ย ได้รับผลกระทบเยอะมาก นะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการออกมาให้สัมภาษณ์เยอะมากว่าพอร์ตการลงทุนเกษียณตอนนี้ร่วงเละเลยเพราะอะไร เราลงทุนกับกองทุนเกษียณกองทุนเกษียณลงทุนกับหุ้น วัฒนธรรมการออมเงินเพื่อการเกษียณในสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยเนี่ย ต่างกันฟ้ากับดิน ในสหรัฐอเมริกาคุณทำงานแมคโดนัลล์คุณทำงานก่อสร้าง คุณไม่มี โฟร์โอวันเค คุณก็มี Roth ไอ อาร์ เอ เงินออมเพื่อการเกษียณ นะ ของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่ทำงานดีจบสูงทำงานบริษัทที่มั่นคงมี เอช อาร์ ที่เป็น เอช อาร์ จริงๆไม่ใช่ เอช อาร์ โกโลโกโซ เอช อาร์ ต้องมากางว่า คุณจะให้บริษัทหักเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนไหมแล้วไปลงทุนตรงนี้หรือคุณจะมี Stock Option หรือเปล่า แต่คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี นะครับและความที่คนอเมริกันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนใกล้เกษียณคนเตรียมที่จะ cash out เตรียมที่จะเทขายพอร์ตเกษียณ วันเกษียณเนี่ย เปิดพอร์ตมา เวียนหัวโลกหมุนยิ่งกว่าบ้านหมุน พอร์ตร่วงระเนระนาดบางคนพอร์ตล้านดอลลาร์เหลือ แปดแสน บางคน ห้าแสน เหลือ สามแสนแปด บางคน สองแสน เหลือ แสนสี่ และใกล้เกษียณแล้วด้วย นะครับเพราะนั้น ตรงเนี้ย เราต้องจับตา ธนาคารกลาง นะ ถ้าวันจันทร์ เวลาสหรัฐอเมริกาสองทุ่มครึ่งเวลาไทยตลาดหุ้นเปิด นะครับ ถ้ามันเปิดแล้วมันมีการร่วงแรงๆ หรืออาจจะเป็นวันอังคารที่ร่วงแรงหรือวันพุธที่ร่วงแรงเนี่ย เฟดอาจจะประกาศ emergency rate cut นะเฟดอาจจะไม่รอพระจันทร์เต็มดวง อาจจะไม่รอให้ประเทศนู้นประเทศนี้เจรจา อาจจะประกาศเลย นะครับ ที่ผ่านมาเฟดเคยประกาศลดดอกฉุกเฉินทั้งโควิด ทั้ง Hamburger Crisis สองพันแปด แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคย นะโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย น้อยมากแต่เป็นไปได้ และทุกครั้งที่เฟดประกาศ rate cut แบบฉุกเฉิน ตลาดพุ่งทันที นะเพราะนั้น จับตาเรื่องนี้ให้ดีไม่มีใครเดาได้ ถ้าเดาได้เป็นเศรษฐีแน่นอน นะแต่ Black Monday อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นโอกาส ที่ ในการลงทุนเนี่ย บางที ในชีวิตเราอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้ง เพื่อนๆที่ตามข่าวเศรษฐกิจ เพื่อนๆที่ตามข่าวสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา การเจรจาเรื่องภาษี คิดยังไงมองยังไง คอมเมนต์เข้ามาเห็นต่างไม่จำเป็นต้องแตกแยก วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng mười một cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta cho lá phiếu bầu.
Donald Trump,
u ét a, u ét a, make America great, great again.
Donald Trump.
Donald Trump, Donald Trump cho.